พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาขุมทรัพย์พญานาคราช จอมทรัพย์พญานาคราช ทวีพญานาคราช อภิมหานาคินี เพชรลักษณานาคินี และ พลอยลักษณานาคินีซึ่งเป็นบริวารนาคราชทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยในวัดวีระโชติขอได้โปรดมาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะคือปัจนี้ถึงแก่เวลา ที่ข้าพเจ้า
เป็นมิ่งมงคล
ลักษณาจริยวัฒกุลลูกชายพุทธคาชัยโชรัตน์กมลเมธชัยโชรัตน์และครอบครัวและลูกน้องบริวารทุกๆคน เป็นพร้อม
ที่จะถวายชัยมงคล
ที่จะถวายชัยมงคล
ถวายแด่
ถวายแด่
พญานาคาธิบดี
พญานาคาธิบด
มุจริน
ี มุจริน
มิ่งมงคล
มิ่งมงคล
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
และท้าวเธอทั้งสอง
และท้าวเธอทั้งสอง
นามว่า
นามว่า
พญานาคาธิบด
พีญานาคาธิบด
ศรีสุโธ
ี ศรีสุโธ
พญานาคิน
พีญานาคิน
ราชินี
ี ราชิน
ศรีประทุมมา
ี ศรีประทุมมา
นาคบุตร
นาคบุตร
นาคธิดา
นาคธิดา
นาคานาคิน
นาคานาคิน
จงปิติปราโมทย์
จงปิติปราโมทย์
อิ่มทิพย์อิ่มสุข
อิ่มทิพย์อิ่มสุข
ในสวรรค์บาดาล
ในสวรรค์บาดาล
พรหมโลก
พรหมโลก
เทวโลก
เทวโลก
มนุษยโลก
มนุษย์โลก
และบาดาลโลก
และบาดาลโลก
ทั่วกันทุกท่านเทิน
ทั่วกันทุกท่านเทิน
พระพุทธเจ้าข้า
พระพุทธเจ้าค่ะ
สา
สาธุ
สา
สาธุ
สาธ
สา ธุ
ุ
บัดนี้ ถึงควรแก่เวลาแล้ว ที่เจ้าหน้าที่จะจุดพลุ ให้กับองค์พญามุจรินองค์นาคาธิบดีมุจรินและ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาและ
พร้อมยัง
นาคราชนาคิรีทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ขอให้ท่านมาชมพลุอันสวยงามณบัดนี้
พร้อมยัง พร้อมไหม
ด้วยเถิด
ไป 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 นี่เหมือนบั้งไฟพญานาคแต่บั้งไฟพญานาค สิทธิมานังพระราชตังสิทธินิพพานังอุตมานสิทธิเทโว หริหโรสิทธิพรหมานพาตรัตนาคตังสิทธินาคูวิรุณหกูลสิทธิจันทาจะสุริโยสิทธิอินทูลเจเวนไตโยสิทธิกุเวโรวารุโนวิกา สิทธิอาคีเจวายุนังปะอุณโห จะกุมาริกาสิทธิราหูสิทธิเทโวสิทธิยักขุจรักขสาสิทธิวิภาธรสเพ สิทธิอิสีมเหสุราสิทธิปะพตาจะเทวานังสิทธิกรณาจะเทวดาสิทธิโพธิรุขาเทวานังสิทธิอารักขาทา โย สวยงามมากนะครับตอนนี้นะครับ นะ เหมือนเราได้ดูบั้งไฟ เราจุดถวายนะครับเราพระนาคีนาคบดี นาสีสุโธศรีปทุมมานาคคินีพร้อมด้วยเจ้าปู่มงคลเมืองทิพย์ ที่อยู่ในชมพูทวีปพร้อมด้วยเหล่า เทพนาคราชทั้งหลายทั้งสี่ตระกูลมีท่านพญาสัพยพุตตะกันหาโคตมะและท่านท้าววิรูปักษ์ พญานาคอันมีสีเขียวสีทองสีรุ้งและสีนิลการพระพญานาคราชดำแสนสิริจันทราธิบดีพระโอรสแห่งอนันตนาคราช แม่ย่าหญิงสิริโสภาขอจงมาอำนวยพรชัยให้ลูกหลานทั้งหลายเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเจริญรุ่งเรืองสิทธิกิจจังกิจการใดที่ ขอจงสำเร็จอย่าได้ขัดข้องข้างค้างขอพระองค์เปิดทางให้ราบรื่นสิทธิกรรมังการกระทำในสัมมาอาชีพใดๆที่ลูกทำในบริษัทร้านค้าห้างหุ้นส่วนจำกัดและงานส่วนตัวขอจงจำเริญวัฒนาถาวรรุ่งเรืองยั่งยืนนานสิทธิกัลยะตถา